ผู้นำการเผยแผ่พระพุทธศาสนาสายวิปัสสนากัมมัฏฐาน โดยท่านได้ปฏิบัติอย่างเคร่งครัดในธุดงควัตรและสอนธรรมะที่เน้นการปฏิบัติภาวนาแก่พระสงฆ์ฆราวาสเป็นจำนวนมาก ผลงานด้านการปฏิบัติ ท่านได้รับการยกย่องว่าเป็นพระอาจารย์ใหญ่สายพระป่า ในยุคที่การคมนาคมยังไม่สะดวก การเผยแผ่พระพุทธศาสนา ท่านได้นำคำสอนไปเผยแผ่ในหลายภาคของไทย เช่น ภาคอีสาน ภาคกลาง และภาคเหนือ ทำให้เกิดศิษยานุศิษย์จำนวนมาก ที่สืบทอดแนวทางการปฏิบัติของท่าน การปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐาน ท่านได้วางแนวทางการปฏิบัติสมถะและวิปัสสนาตามหลักคำสอนของพระพุทธเจ้าอย่างเคร่งครัด ผู้เลิศทางธุดงควัตร ท่านยึดถือธุดงควัตรอย่างเคร่งครัด เช่น การถือผ้าบังสุกุล การออกบิณฑบาต และการฉันหนเดียว คำสอน คำสอนที่คมชัด คำสอนของท่านเป็นที่รู้จักว่าเฉียบคม เปี่ยมด้วยปัญญาและข้อคิด การสอนเรื่องกรรมและการไม่ประมาท ท่านสอนไม่ให้เราดูถูกเหยียดหยามผู้อื่น และเตือนสติให้เราตระหนักถึงผลของกรรมดีและชั่ว ด้านเกียรติยศ บุคคลสำคัญของโลก องค์การยูเนสโกได้ประกาศยกย่องท่านว่าเป็นบุคคลสำคัญของโลก สาขาสันติภาพ ในวาระปีพุทธศักราช 2563 ถึง 2564